สวัสดีครับ หลายท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า Smaart Live เป็นซอฟต์แวร์นะครับทางด้านอะคูสติกซอฟต์แวร์หนึ่งที่ได้รับความนิยม เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์นะครับจากทางค่าย Rational Acoustic 3 รุ่นก็คือ Smaart V8 Smaart Di2 แล้วก็ Smaart SPL Smaart V8 เนี่ยเดิมราคาจะอยู่ 29,900 นะครับ ส่วน Smaart Di2 เนี่ยก็จะย่อมเยาลงมา 17,900 บาท ในราคาเท่านี้นะครับเขาสามารถทำอะไรได้บ้างในวิดีโอต่อจากนี้ไปนะครับผมจะได้มาเป็น guideline ให้ลูกค้าที่สั่งซื้อไป จะมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับฝากติดตามได้จากวิดีโอต่อจากนี้ไปได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับ อุปกรณ์ที่เราจำเป็นต้องใช้สำหรับจูนลำโพงโดยพื้นฐานเนาะหนึ่งแหละ interface นะครับซึ่ง interface ก็2 in 2 out นะครับตัว interface ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับเบื้องต้นมี2 in กับ2 out สำหรับ UMC 202 HD มีจำหน่ายนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย อุปกรณ์ถัดมาก็จะเป็น ไมค์ RTA นะครับก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคานะครับที่เห็นอยู่เป็น iSemcon นะครับราคาประมาณ 13,000 ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามารุ่นพื้นฐานราคาประมาณ 1,350 ก็จะมี Superlux กับ ECM 8000 นะครับจาก Behringer สายสัญญาณต่างๆนะครับสายบนหรือสาย reference นั่นเองนะครับนี่ พื้นฐานก็ต้องมีนะครับสาย reference ตัวนี้เป็นสายไม้นะครับถ้าต้องการความยาวเพิ่ม นะก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับการจูนลำโพงเนี่ยสามารถสั่งจากทางเพจเราได้เลยนะครับสาย output เนี่ยจะต่อไปยังตั้งแต่ output ของ interface นะครับไปยังอุปกรณ์ของเราก็คือต่อเข้าไปยังระบบที่เราจะจูนขาตั้งไมค์นะครับก็ใช้ให้เหมาะสมกับหน้างานของเรานะถัดมาก็จะเป็นสาธิตนะครับวิธีการเชื่อมต่อก่อนอื่นนะครับให้เราต่อสายบนก่อนเนาะ เอา2นะครับก็ทำเป็น pattern เดียวกันเลยก็เป็น output ที่ 2 ต่อเข้าไปยัง input ที่2นะครับ แบบนี้ต่อมาแล้วก็ต่อไมค์ RTA นะครับ ตัวไมค์ก็ยึดเข้ากับขาตั้งนะครับในกรณีที่เราวัด ground plane ก็ไม่ต้องยึดขาตั้งนะจากนั้นก็ต่อสายไมค์เข้าตัว interface ได้เลยครับ อันนี้คือเป็นสาธิต Di2 นะครับอาจจะเปิดคลิป V8 ร่วมด้วยนะก็เปิดคู่กันไปคลิปนั้นผมได้สอนวิธีการวางไมค์ด้วยนะ ลองย้อนกลับไปดูส่วนสาย output นะครับนี่แล้วก็ต่อ output ที่1นี่เห็นไหมครับที่เหลืออีก1ช่องนะครับ เอาไปเข้ากับ DSP หรือไปเข้ากับระบบของเราที่เราต้องการจูนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปที่โปรแกรมครับ มาขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างของ Smaart Di2 เราต้องเชื่อมต่อ interface เข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วลงตัว driver ให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่เราจะไปทำการวัดจูนกันนะให้รู้จักไว้ว่าแถบต่างๆเนี่ยมันคืออะไร แถบด้านบนสุดนะครับจะเป็นแถบที่เรียกว่า menu bar แถบด้านซ้ายจะเป็นแถบ Data Bar ขวาสุดจะเป็น Control Bar ล่างสุด แถบเล็กๆตัวนี้นะเขาเรียกว่า Command Bar ด้านบนมีอะไรบ้างเบื้องต้นนะครับ ก็จะมี Config นะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าต่างตัว Smaart Di2 เริ่มต้นเลยนะครับเราก็เข้ามาที่ Config ก่อน โดยไปที่ IO Config เราลง driver เสร็จเราจะเห็น ASIO ที่มีชื่อว่า UMC ASIO Driver ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ มีเยอะมากๆ แต่เราเลือกใช้แค่ตัวเดียว ภาค Output ก็เช่นกัน เลือก UMC ASIO Driver แค่ตัวเดียวก็พอ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วกดโอเคเลย Mic Correction Curve คืออะไรก็ไปศึกษาดูอีกทีหนึ่ง ถ้าท่านมีก็ Import เข้ามาครับ Import เข้ามาจากนั้นก็เรียกมาใช้ เพื่อให้ไมค์เนี่ย มีค่าพารามิเตอร์ที่แม่นยำตามมาตรฐาน กดโอเค มีทางฝั่ง Input Output เรียบร้อยละ เราเลือกที่ปุ่มนี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ พอดับเบิลคลิกเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นว่าด้านบนนะครับ ให้เราเลือกเป็น Pink Noise นะครับ พื้นฐาน จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกตรง ด้านล่างนี้เป็น Driver UMC ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้คำว่า aux ก็คือเป็น output ที่ 2 นะครับ output ที่ 2 เรายังไม่ได้เลือกให้เราเลือกเป็น output 2 แทนนะครับ จากนั้นก็กดโอเค อย่าลืมนะครับ level ตรงนี้ให้เป็น-5นะครับ เพื่อในกรณีที่เราอยากเพิ่มอยากลดทีหลังเราก็สามารถเพิ่มได้ลดได้นะครับ config เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมา option ต่อ ผมจะสอน option แค่เบื้องต้นก่อน3 option นะ General ก็คือเราจะเลือกให้ตั้งค่าตามนี้ Spectrum ก็เช่นกัน ตั้งค่าตามนี้ไปก่อน Transfer Function เช่นกัน ตั้งค่าตามนี้ไปก่อน จะไม่เหมือน Default นะครับ ผมตั้งค่าไว้ พร้อมสำหรับการวัดเรียบร้อยแล้วนะ ให้เอาตามนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าลงลึกไปมันมีรายละเอียดเยอะมากๆ ถ้าเราต้องการ magnitude ตรงนี้ให้มันกว้างมากยิ่งขึ้น เราก็เลือกเพิ่มได้ เช่น ผมเพิ่มเป็น 30 35 แล้วกัน ตัวนี้ผมจะลบ 35 เช่นกันนะครับ กด apply โอเค เห็นไหมตัวนี้ก็จะกว้างขึ้นเห็นไหมครับ แถบตัวนี้ก็จะสามารถอ่านได้กว้างขึ้น ถ้าเราไม่ต้องการให้มันกว้างขนาดนี้ก็เอากลับคืนได้นะครับ กดมาที่ transfer 25 ลบ25มีบวกก็มีลบนะครับ apply โอเค ก็เอาตามนี้นะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายรูปเก็บไว้เนาะ ทีนี้ ด้านบน เมนู Option ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเป็น View นะครับ View เนี่ยผมจะสอนแค่เปลี่ยน skin นะครับ ตรงนี้ ถ้าต้องการให้โหมดสีขาวก็เลือก View ตรงนี้ โหมดสีดำก็เลือกตรงนี้ Command Command นั่นคือคำสั่งต่างๆนะครับเป็นสูตรคำสั่งสูตรลัดเห็นไหมครับ เราจะศึกษาตรงนี้นะครับถ้าต้องการสูตรลัดตรงนี้เห็นไหมครับ Signal Gen เนี่ยกดสูตรลัดเป็นยังไงก็คือกดคีย์ลัดเนี่ยก็คือตัว G นะครับ เนี่ย นะก็จะเป็น Command สูตรลัดต่างๆนะครับให้เราทำงานได้เร็วขึ้น จากนั้นก็เป็นตัวช่วยต่างๆนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเรา ตัวนี้แท็บเมนูก็โอเคแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะอาจจะเร็วหน่อยนะครับแต่ให้เราทบทวนดูย้อนกลับไปดูนะครับต่อมาก็จะเป็นแถบฝั่งซ้ายมือสุด Data Bar ก็จะเป็นแถบเก็บข้อมูลต่างๆในการวัดของเราไม่ว่าจะเป็นกราฟไม่ว่าจะเป็นเส้นอะไรต่างๆนะครับ จะสามารถเก็บที่ตรงนี้โฟลเดอร์ต่างๆเช่นผมจะวัดลำโพงค่าย A ผมจะกด New Session Folder ไว้ก่อนเพื่อแยกโฟลเดอร์ตามที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ เช่นลำโพงค่าย A เห็นไหมครับก็จะขึ้นลำโพงค่าย A เราวัดปุ๊บเขาก็จะมาเก็บในโฟลเดอร์นี้ให้เราสามารถเรียกเก็บเรียกมาดูไว้ทีหลังก็ได้เหมือนแบบนี้เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยเรียกมาดูใหม่ได้ มันจะได้เป็นสัดเป็นส่วน นะ เราสามารถ Capture Delete Average ได้ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสอนอีกทีนึงเนาะ โอเค ทีนี้มาดูฝั่งขวาว่า แท็บ Control Bar มีอะไรให้เรา Monitor บ้าง บนสุดก็จะเป็นความแรงของสัญญาณนะครับนะ ถัดมาก็จะเป็น Device หรือ Interface ที่เราเลือกนะครับก็จะเป็น UMC Driver ที่เราเลือกไว้นะครับแถบสีแถบตัวนี้แถบความแรงของสัญญาณนะครับขึ้นอยู่กับ gain ที่เราจ่ายเข้ามา 2 แถบนี้นะครับ Spectrum กับ Transfer ตัวนี้เป็นโหมดการใช้งาน 2 อย่างนี้มันจะรวมอยู่หน้าต่างเดียวกันแต่มันแยกฟังก์ชันที่ตรงนี้นะครับเช่นเราอยากดูสเปกตรัมเราก็เลือกตรงนี้แล้วเรา control จากด้านบนตรงนี้ มีเส้นกั้นอยู่ตรงนี้นะครับ control ที่ตรงนี้ เมื่อเราเข้าไปที่ Transfer เราก็จะ control ที่ตรงนี้เห็นไหมครับมันอยู่แบบนี้ผมมองว่าในการมอนิเตอร์เนี่ยค่อนข้างง่ายตรงนี้เราเข้าใจละมาดูทางด้านล่างบ้างตรงนี้เป็นแถบของ Generator นะครับหรือ Pink Noise นะครับที่เราจะจ่ายออกไปหาลำโพงของเราแถบนี้เราได้คุยกันไปแล้วในตอนเริ่มต้นก็ตั้งค่าให้ออกไปหาลำโพงของเรา เป็น Pink Noise แล้วกันความแรงก็ลบ 5 dB ตรงนี้จะเป็นแถบ Switch Mode Transfer กับ Spectrum หน้าต่างตรงนี้เราจะมองแค่ 2 หน้าต่างก็ได้ หรือเราอยากมองแบบ 3 หน้าต่างก็ได้นะครับและเป็น Data Bar เป็นโหมด IR ก็ได้ ไหมครับนี่ หรือจะดูแค่ 2 หน้าต่างก็ได้ สเปกตรัมก็เช่นกัน จะดูหน้าต่างเดียวหรือ 2 หน้าต่างก็ได้ เห็นไหมครับ มีสเปกโตรกราฟให้ดูด้วย มี RTA ให้ดูด้วย นะครับ ดูคู่กันแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือโหมดสเปกตรัม เดี๋ยวผม ในวิดีโอถัดไปจะมาเจาะลึกนะครับ สเปกตรัม แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น transfer โอเคครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็ค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับสำหรับตอนที่1นะก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ